มาลอดโบสถ์กันนะครับ
พระยาวหัง
รอดสามครั้ง
นิพพานัง
แล้วมาเคาะลูก
โห ตุสัมพุทธังน้ำดื่มผ้าไตรจีวรพระพุทธรูปบูชา
เฮงเฮงเฮง เฮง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 
ของข้าพเจ้า
จริง
ได้มาแล้ว ด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ
มาลอดโบสถ์กัน
บูชาพระธรรม
ลอดโบสถ์ที่วัดดอนขนาก
บูชาพระสงฆ์ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนง
สาธุรอดจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงได้เถิด
ตรงพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้ญาติแถวบ่วงมา ขอให้มีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจน
ความเจริญรุ่งเรือง
เย็นมาก
สุขกาย
ๆ
ทุกภพทุกชาตินิพพา
สุขใจ สุขภาพแข็งแรง
นะปัจจโย
อาชีพ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายัสุขใจ
แคล้วคลาดปลอดภ ย
อย่าได้เจ็บ
แก่ตัวของข้าพเจ้า
อย่าได้จนทุก ภพทุกชาติไปนิพพานจะโยโห
และครอบครัวของข้าพเจ้าตลอด.
ตุ